กว่า หนึ่งร้อย ปีของการพัฒนาจากการจัดตั้งโรงเรียนแพทย์ปรุงยาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก เติบโตสู่คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะเภสัชศาสตร์แห่งแรกของประเทศไทย ด้วยสถานที่ตั้งใจกลางกรุงเทพมหานคร ศูนย์กลางการคมนาคมหลากหลายเส้นทาง และแวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ครบครัน ด้วยการพัฒนาตามแนวคิดมหาวิทยาลัยวิจัย และสอดคล้องกับการเติบโตตามรูปแบบมหาวิทยาลัยเชิงประกอบการ คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งมั่นที่จะผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม พร้อมปฏิบัติงานวิชาชีพ และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงสู่สังคม โดยได้พัฒนากระบวนการเรียนการสอน รูปแบบบูรณาการเชิงรุก เน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ รวมทั้งสนับสนุนทรัพยากรการเรียนรู้ ห้องเรียนอัจฉริยะ ห้องปฏิบัติการที่ทันสมัย เพื่อพัฒนานิสิตให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มุ่งมั่นที่จะผลิตเภสัชกรที่มีคุณภาพ ผ่านการดำเนินงานของหลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต หลักสูตร หก ปี สอง หลักสูตร ที่มีเป้าหมายชัดเจนในการผลิตบัณฑิตที่มีความโดดเด่นเฉพาะทาง สอง สาขา คือ หนึ่ง สาขาวิชาเภสัชกรรมอุตสาหการ มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีทักษะด้านเทคโนโลยีทางเภสัชกรรม การค้นพบและวิจัยยาใหม่ การผลิตและควบคุมคุณภาพยา สอง สาขาวิชาการบริบาลทางเภสัชกรรม ผลิตบัณฑิตที่มีทักษะเฉพาะทางในด้านดูแลประชาชนและผู้ป่วย ให้มีการใช้ยาอย่างถูกต้องปลอดภัย ตามหลักการบริบาลทางเภสัชกรรม ในระดับบัณฑิตศึกษา คณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีหลักสูตรที่มีคุณภาพ และเป็นที่ยอมรับในระดับสากล เพื่อสร้างองค์ความรู้ทางวิชาการ วิชาชีพ วิจัย และนวัตกรรมทางเภสัชศาสตร์ โดยจัดการเรียนการสอนทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในบรรยากาศการเรียนรู้แบบนานาชาติ และเปิดกว้างสำหรับเภสัชศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง พร้อมการสนับสนุนด้านทุนการศึกษา เครื่องมือวิจัย และความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศมากมาย เพื่อสร้างบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์ และตอบโจทย์การพัฒนาของโลก และเพื่อเน้นให้เกิดความเข้าใจและเข้าถึงบทบาทที่สำคัญของเภสัชกร นิสิตจะได้ฝึกงานตลอดหลักสูตรจำนวนไม่น้อยกว่า สองพัน ชั่วโมง ณ แหล่งฝึกคุณภาพที่ได้รับการคัดเลือกจากทางคณะ ทั้งภายในคณะ ภายในประเทศและต่างประเทศ อาทิเช่น ร้านยาโอสถศาลา ซึ่งเป็นร้านขายยาคุณภาพ รับรองโดยสภาเภสัชกรรม ที่คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดตั้งขึ้น เพื่อการดูแลให้บริการเรื่องยาแก่ประชาชน และยังเป็นแหล่งฝึกปฏิบัติงานด้านเภสัชกรรมชุมชนหลักให้กับนิสิตเภสัชศาสตร์ทุกสถาบัน ในด้านการฝึกปฏิบัติงานเภสัชกรรมโรงพยาบาล คณะเภสัชศาสตร์มีความร่วมมือกับโรงพยาบาลชั้นนำ ที่ซึ่งนิสิตจะได้พัฒนาทักษะการดูแลผู้ป่วยด้านยา ร่วมกับทีมบุคลากรทางการแพทย์มืออาชีพ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากอาจารย์ประจำแหล่งฝึกและอาจารย์ประจำคณะ ปัจจุบันงานค้นคว้าวิจัยและพัฒนายาของคณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางทั้งภายในประเทศและระดับนานาชาติ ผลงานวิจัยจำนวนมากได้แก้ไขปัญหาสุขภาพและสร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรมยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพ การจัดตั้งโรงงานต้นแบบสำหรับการสกัดสมุนไพร มีเป้าหมายในการพัฒนาฐานความรู้ด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ด้วยเครื่องมือที่อาศัยเทคโนโลยีขั้นสูง และนำมาต่อยอดสร้างผลิตภัณฑ์ในโรงงานนำร่อง เพื่อการผลิตยาและเภสัชภัณฑ์ สถานที่พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ก่อนที่จะนำไปขยายผลจริงในระดับอุตสาหกรรม เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ สนับสนุนการถ่ายทอดงานวิจัยไปสู่สังคม รองรับการเติบโตของประเทศในแนวทางเศรษฐกิจฐานนวัตกรรม อีกทั้งยังมุ่งเน้นประโยชน์ด้านการเรียนการสอน และการเป็นหลักในการอ้างอิงทางวิชาการที่สำคัญของประเทศ